ไม่ได้เห่อแว่นใหม่นะพูดจริง ใครเขาเห่อกัน ใครปิดไฟอ่ะ นี่กินอันนี้หรอ ไม่เอาไม่ไม่ชอบกินคาเวียร์มัน มันมีแครกเกอร์นะ แครกเกอร์อยู่ในนี้ ไม่ได้เห่อแว่นจ้ะเพิ่งซื้อวันนี้ กินดีๆก็ได้ จริงจัง ความแบบมันใกล้จะหมดแล้วเนาะก็ต้องแบบฉีกนิดนึง เอ็นดูหนูไหมล่ะ คำว่าแบ่งปันอะมีบ้างปะ ไปเถอะเป็นแป๊บ ใครใครหมด แว่นเท่าไหร่ หมื่นกว่าบาท วาเลนติโน นานๆทีจะชอบแว่นนะ ไปหลายช็อปมาก อันนี้คืออภินันทนาการจากคุณเบลจ้ะ ปรบมือให้คุณเบล อย่าเพิ่งตกใจไม่ได้ซื้อเอง ประมูลแว่นดีกว่าพัด วยยศพี่เบล ใช่ค่ะอภินันทนาการจากคุณเบลจ้ะ เรื่องของเรื่องอ่ะ จำได้ว่าพี่เป้เคยบอกว่า กรอบแว่นของพาด้า ใสๆอ่ะ แล้วก็ อยากได้มาใส่ เลนส์สายตา มันลดอยู่ประมาณแปดพันมั้ง แล้ว คุณเบลอ่ะเขาก็ได้เห็นไลฟ์นี้ ตอนแรกอ่ะเขาก็บอกว่าคุณฝ้ายไปเลือกเลยนะคะเรามาเก็บที่เบลฝ้ายก็เลยบอกว่าไม่เอาไม่เอาฝ้ายซื้อได้ฝ้ายซื้อเองได้อะไรเงี้ย พอไม่เอานักใช่ไหมโอเคอยู่ๆวันหนึ่งก็มีแบบเงินประมาณเก้าพันหนึ่งมั้งโทรอีกส่งเข้ามาใน เด้งใน message เพราะว่าเหมือนตอนนั้นเขามีบัญชีที่เป็นแบบว่าโอนเสื้อโอนอะไรกันอ่ะ คุณเบลก็คือโอนมาเลยแล้วฝ้ายก็งงอยู่ตั้งนานฝ้ายก็ถามโทรไปถามร้านด้วยนะค่าอะไรโอนค่าอะไรมาอะไรเงี้ย ทางร้านบอกไม่ได้โอน ที่อมอ อืม วาซาบิแน่น แล้ววันเนี้ย แว่นนั้นอ่ะมันไม่มีละ ก็เลยเปลี่ยนเป็นแว่นนี้ แล้วก็เพิ่มเงินนิดหน่อยอะไรเงี้ย